สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม Summoners War Chronicles กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ในที่สุดเพื่อนๆ ทีมงานเนี่ยเขาก็ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปหวยลงที่ <laughs> onepunch Man ครับ ก็ถ้าเรามาดูตัวละครจากในคลิปนะ คือมันทำดีอยู่เพื่อนๆ ดูดิ โคตรเท่นะครับเจนอส แล้วก็นี่กาโร่นะครับก็มาด้วยทัสึมากินะครับฟูบุกิโอ้โหมาคู่เลยดู ฟูบุกินี่ <laughs> ใช้ได้เลยนะ รวมไปถึงซิลเวอร์แฟงด้วยนะครับโอ้โหอย่างเท่ ซึ่งตัวละครที่มาโชว์ในคลิปเนี่ยยังไม่หมดเพื่อนๆ เพราะว่าตัวละครที่จะเข้ามานะครับมันมาทั้งหมดถึง 8 ตัว เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของ onepunch Man ที่จะเข้ามาหน่อยดีกว่าว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ อย่างแรกเลยกิจกรรมตอนนี้นะครับที่เพื่อนๆสามารถร่วมเล่นได้นะ อันนี้เนี่ยผมไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดนะครับ ผมก็เลยยกมาไว้ที่ต้นคลิปเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมเติบโตสุดพิเศษนะครับ ระยะเวลาเข้าร่วมก็ตั้งแต่วันที่ 13 จนถึงวันที่ 24 พฤษภาคมนะครับ โหก็อยู่นานนะ เดือนหนึ่งเลย ซึ่งของรางวัลนะครับมีลุ้นทั้ง iPhone นะครับกับ AirPods Third Gen ด้วยสำหรับใครที่พลาดรางวัลก่อนหน้านะครับ ก็สามารถมาลุ้นจากกิจกรรมนี้ได้นะสำหรับกิจกรรมonepunchนะครับ วิธีเข้าร่วมเนี่ยให้เพื่อนๆคลิกที่หมัดตรงนี้ครับ ก็ลิงก์เข้าร่วมนะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถกดได้เลยนะครับคลิกขึ้นมา แล้วก็ใส่เซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นนะครับเซิร์ฟซี่เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับของผมลูพินัสนะ แต่ว่าเพื่อนๆส่วนมากอาจจะอยู่แอเรียลนะครับ ก็ใส่ให้ถูกนะ ส่วนอันที่3เนี่ยจะเป็น CS code นะครับ เราสามารถเช็คได้จากในเกมนะครับ ที่เฟืองนะครับ setting ตรงนี้เลยนะครับ CS code เพื่อนๆสามารถกด คัดลอกโค้ดตรงนี้นะ แล้วก็เอามาเพจใส่ได้เลยนะครับ ใส่ชื่อบัญชีแล้วก็ ID login hive email แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกนะครับให้หมดตรงนี้ แล้วก็กดเข้าร่วมชิงรางวัลได้เลยครับ ก็สำหรับกิจกรรมแรกนะครับ จบไปต่อมากิจกรรมที่2นะครับ กิจกรรมคูปองคนจริงสำหรับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมที่ให้เราฝึกกับ 3 ตัวละครนะครับไซตามะ เจนอส แล้วก็ทัสึมากิ ซึ่งตัวละครแรกที่จะเปิดให้เราฝึกเนี่ยก็คือไซตามะนะครับ เวลาบ่าย 2ของวันนี้นะวันที่ 13 ส่วนเจนอสเนี่ยจะเปิดในวันที่ 17 แล้วก็ทัสึมากิจะเปิดในวันที่ 20 นะครับสำหรับของรางวัลที่ได้ของกิจกรรมนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกคัมภีร์ผู้แก่งกล้าเพื่อนๆ จากที่ผมดูมานะ มันคือตั๋ว summon ของกิจกรรม colabo onepunch Man ครับสำหรับ scroll ส้มนะครับรู้สึกว่ามันจะไม่สามารถเอาไปเปิดตู้ pick up กิจกรรม colabo ได้เพื่อนๆจะต้องใช้เป็น scroll พิเศษนะครับคัมภีร์ผู้แก่งกล้าอันนี้ในการเปิดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดอง scroll ส้มเยอะๆนะครับแล้วก็ไปเปิดตอนกิจกรรมเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยทำไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่ scroll ส้มจะทำได้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆได้ตัวละครแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถเอาตัวละครไปใส่พรแห่งแท่นบูชาได้อยู่แล้วก็เอา scroll ส้มเนี่ยไปสุ่มลุ้นจากตรงนั้นก็ยังได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อนๆก็อาจจะต้องลองวางแผนกันใหม่อีกทีหนึ่งนะคือตัวผมเองเนี่ยดอง scroll ส้มไว้เหมือนกันแต่ตอนนี้เนี่ยก็คิดอยู่นะครับว่าอาจจะเอาไปเปิดตู้นกแก้วน้ำหรือว่าจูโน่นะครับเพิ่มเติมนะส่วนของอีกอันนึงที่จะได้นะครับจะเป็นคูปองฝึกพละกำลังกับผู้แก่งกล้า4ดาวนะครับซึ่งคูปองอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใช่อันที่เขาอธิบายตรงนี้หรือเปล่านะครับอัปเกรดรวดเดียวสู่เลเวล60ด้วยคูปองคนจริงนะครับ เอาจริงอันนี้ทำไมมันใช้คนจริงแต่ว่าข้างล่างมันผู้แก่งกล้านี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแล้วก็สำหรับเจนอสนะครับจะเปิดในวันที่17นะครับอย่างที่บอกไปของรางวัลที่ได้เนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายทัตสึมากินะครับก็เหมือนกันแต่จะเปิดในวันที่20ครับและนอกจากนี้ยังมีกิจกรรม login ต่อเนื่องด้วยนะครับรู้สึกว่าเขาจะส่งของรางวัลนะครับมาทางจดหมายในเกมเลยเพื่อนๆลองไปเช็คดูนะครับน่าจะได้กันแล้วนะวันที่1ลมหายใจชีวิต300ชิ้นนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็ได้มาแล้วนะและตรงนี้อย่าลืม login ให้ครบ10วันด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้คัมภีร์ผู้แก่งกล้าน่าจะเป็นตั๋ว gacha ที่ไว้เปิดตู้ colabo ไซตามะนะครับเพิ่มอีก8ตั๋วเลยนะครับจากกิจกรรม login ตรงนี้นะแล้วก็ต่อมาเรามาดูประกาศแจ้งกิจกรรมล่วงหน้า collab ของ Summoners War Chronicles กับ One Punch Man นะครับ ระยะเวลา collab นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่27จนถึง25พฤษภานะครับก็ประมาณ1เดือนเลยซึ่งตัวละครทั้ง8ตัวนะครับจาก One Punch Man ที่จะมาเยือน Chronicle เนี่ยก็จะมีธาตุไฟเจนอสกับอะตอมิกซามูไรนะครับเอาจริงอะตอมิกซามูไร ผมไม่ได้ชอบตัวนี้เท่าไหร่ส่วนธาตุน้ำเนี่ยจะเป็นกาโร่แล้วก็ซิลเวอร์แฟงนะครับโหธาตุน้ำนี่มีทรงมาโหดนะแล้วก็ธาตุลมนะครับทัตสึมากิกับหิมะนรกฟูบุกิครับส่วนธาตุแสงนะครับจะเป็นไรเดอร์ไร้ใบขับขี่นะครับหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกกันว่ามูเมงไรเดอร์นะและสุดท้ายครับ monster ธาตุมืดครับจะเป็นคิงนะครับระดับ4ดาวนะนอกจากนี้ยังมีชุด costume ของทั้ง3 summoner ด้วยนะครับก็คลิฟเนี่ยจะเป็นไซตามะครับคีน่าจะเป็นทัตสึมากิแล้วก็ออเบียนะครับหิมะนรกฟูบุกิครับต่อมา ในโซนของกิจกรรมนะครับมีอะไรที่เขา spoil เราบ้างนะครับวันนี้อันแรกกิจกรรมขบวนการฮีโร่ตะลุยวิถีการเติบโตนะครับก็อันนี้มันค่อนข้าง spoil มาแล้วตะลุยวิถีเติบโตนะน่าจะเป็น content ที่เราจะต้องไปลงวิถีเติบโตแล้วก็ได้ของนะครับเอามาเล่นกิจกรรมอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งของรางวัลที่ได้นะครับเขาบอกว่าให้เราเคลียร์ภารกิจทุกวันและสามารถรับหินคืนสภาพ4ก้อนโก 2.4 ล้านเรนโบว์มอน48ตัวนะครับระดับ5ดาวนะส่วนระดับ4ดาวเนี่ยได้ถึง96ตัวเลยปลดได้2ตัวเต็มๆนะครับ Potion EXP Premium 800ลมหายใจชีวิต 1,600 และของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ ส่วนกิจกรรมที่2นะครับกิจกรรมล่าสมบัติของเซเลน่าอันนี้เนี่ยเขาจะให้เรา login เข้าเกมทุกวันเพื่อสะสมแต้มนะครับแล้วก็เอาแต้มไปแลกของรางวัลต่างๆซึ่งของรางวัลที่จะได้นะครับ โอ้โหนี่คัมภีร์เวทมนต์70 อันนะเดวิมอน5ดาว1อันหินขึ้นสภาพ1อันแล้วก็โกอีก1ล้านด้วยครับต่อมากิจกรรมของขวัญที่ระลึกการ collab นะครับอันนี้เนี่ยเขาไม่บอกนะเป็นเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะว่าเขาจะแจกอะไรบ้างนะครับ ต่อมากิจกรรมระดมพลฮีโร่แห่งคาสลันนะครับอันนี้เขาก็ไม่บอกอยู่ดีเขาบอกเพียงแค่ปัญหามันมี3ทางเลือกให้เราเลือกนะครับเราก็ต้องเลือกให้ดีแล้วก็ช่วยคาสลันให้รอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ให้ได้นะครับแล้วก็ต่อมากิจกรรมวิถีผู้แก่งกล้านะครับเสริมพลังเพื่อกลายเป็นฮีโร่สุด strong ด้วยความช่วยเหลือจากผู้แก่งกล้า onepunch Man ทั้ง8คนตามชื่อเสียงที่สั่งสมเอาไว้นะครับก็อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องอัพตัวละครของ onepunch Man มั้งแล้วก็รับของรางวัลนะครับตามที่เราอัพได้นะแล้วก็ต่อมากิจกรรมเพิ่มอัตรา summon ผู้แก่งกล้าจาก onepunch Man นะครับพูดง่ายๆอันนี้ก็คือเป็นตู้ pick up colabo นั่นแหละเพื่อนๆโดยจะแบ่งเป็น3ตู้นะครับธาตุไฟจะเป็นเจนอสกับอะตอมิกซามูไรส่วนธาตุน้ำกาโร่ซิลเวอร์แฟงและสุดท้ายธาตุลมจะเป็นทัตสึมากิแล้วก็หิมะนรกฟูบุกิครับส่วนมูเมงไรเดอร์กับคิงเนี่ยน่าจะอยู่ทุกตู้เพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นตัวแสงมืดนะแล้วเขาก็บอกว่าการ summon เพิ่มโอกาสได้รับผู้แก่งกล้าจะต้องใช้ไอเทมพิเศษที่ได้รับจากการทำกิจกรรม collab และการซื้อสินค้านะครับนั่นหมายความว่าถ้าผมเดาไม่ผิดนะคัมภีร์ผู้แก่งกล้าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ไว้ใช้เปิดตู้ gacha pick up ของ onepunch Man นะครับแต่ตรงนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะว่าไอ้ scroll ส้มที่เรามีเนี่ยมันสามารถมีตู้พิเศษให้เราเปิดด้วยไหมนะครับและเหมือนเดิมครับทุกๆครั้งที่เราสุ่มครบ200ครั้งนะครับจะสามารถรับคัมภีร์เลือกผู้แก่งกล้าในท่าที่กำหนดได้หน้า summon ขวาล่างนะครับเมื่อใช้งานเราจะสามารถเลือก summon ผู้แก่งกล้าในท่านั้น1ตัวจาก2ตัวได้นะครับและสุดท้ายครับกิจกรรมบอสจู่โจมกิลตัวใหม่นะครับจากอาซาเซลผู้ทรยศนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นด้วงกว่างจอมสังหารบอส collab ของ onepunch Man แทนนะครับโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมของ colabo onepunch Man ที่เขาประกาศล่วงหน้านะโอ้โหบอกเลยอัปเดต8ตัวจุกๆนะครับ <laughs> จุกจริงๆอันนี้แต่ที่ผมยังติดใจอยู่เนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตู้ pick up onepunch Man เนี่ยสรุปว่า ไอ้ scroll ส้มอ่ะเราเปิดไม่ได้จริงใช่ไหมคือถ้าเกิดใครทราบตรงนี้นะครับหรือว่าใครที่เคยเล่นเซิร์ฟนอกที่มันมีกิจกรรม collab มาก่อนเนี่ยยังไงช่วยเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกผมหน่อยนะเผื่อเพื่อนๆคนที่เข้ามาดูเนี่ยเขาก็จะได้รับข้อมูลไปเตรียมตัวกันถูกด้วยนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันโอ้โหบอกเลยตอนนี้นี่ตื่นเต้นมากนะครับ Summoners War X One Punch Man แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขออภัยด้วยถ้าเสียงผมมันแปลกไปเยอะนะครับเพราะว่ารู้สึกเหมือนตอนนี้เนี่ยหวัดมันลงคอขั้นสุดจริงเพื่อนๆคือมันไม่ได้เจ็บนะแต่ว่าเสียงมันไม่มีครับก็ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับและผู้ที่เข้ามาใหม่เนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาที่ผมอัพคลิปเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏に映る。